สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงที่วิลล่าแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไป วันนี้เราอยู่กับ แอดมินน้องจี้นะครับ วันนี้น้องจี้เขาแต่งตัวสวยก็เลย ให้พารีวิววิลล่า ส่วนตัวส่วนตัว
นี่ชั้นแรก
อันนี้ชั้นแรกนะครับ นี่ ชั้นแรกก็จะจริงๆวิลล่าที่นี่มีลิฟต์ด้วยนะครับ มีลิฟต์นะครับนะ แต่เราจะรีวิวแบบไม่ขึ้นลิฟต์
เรา ขึ้นบันได
ใช่ เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะพี่ๆนี่เลยนะครับพี่จี้เขาจะพาทัวร์
เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ
อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นชั้นแรกนะครับ แต่ว่าวิวที่นี่สวยมากดิวบอกเลยวิวที่นี่สวยมาก
สวยมาก
ติดริมทะเลเลยครับ เราไปชั้นที่2เลยนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นแรกเวลารับแขกนะครับนะ รับแขกเดินสวยๆลูก
ไม่ได้ว่า
<laughs> นี่เลย อันนี้จะเป็นชั้น2ชั้น2จะเป็นโซนครัวนะครับ นี่โซนครัว นี่ วันนี้เรามากับทีมงานนะครับนะ
ป้าป๋า
นี่เลยนะครับนะ อันนี้จะเป็นโซนครัว ห้องครัว ห้องครัวก็จะเป็นสไตล์ น่ารักน่ารัก <laughs> นี่เลยนะครับนะ อันนี้เป็นคุณอีนนะครับ อันนี้คุณอีน CEO นะครับพี่ๆ ถ้าคุณอีนมาไลก็อย่าตกใจนะครับ เป็นทีมงานน้องดิวเองนะครับนะ อาจี้เดินไปตรงนู้น นี่เลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นชั้น2จะเป็นแบบ โซฟาดูหนัง แต่วิวสวยนะจี้นะ
ใช่วิวสวย
วิวสวยมากพี่ๆดูนะ
ตอนเช้าน่าจะสวยกว่านี้
ชั้น2นะครับ <laughs> ก็จะเป็นโซนดูทีวีนะครับ ชั้น3วันนี้มาก็มานะครับ มาทักทาย FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ชั้น3ชั้น3นะครับ ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัว
ถ้ามอง
ชั้น3ก็จะเป็นห้องนอนน้องดิวนะครับ นี่ ชั้น3ชั้น3บอกได้เลยว่า ห้องน้ำคือต้องใหญ่ครับ นี่เลย โอ้โหจี้นั่งที่นอนนุ่มไหม
นุ่มค่ะ
นี่เลยชั้น3อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับนะ ห้องนอนใหญ่แต่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
จี้เห็นห้องน้ำยัง
ยังไม่นอน
ห้องน้ำนี่ห้องอาบ
เห็นเมื่อกี้นะ
นี่
อยากอาบน้ำด้วย
ห้องอาบน้ำคือ ใหญ่มาก มีอ่างจากุซี่ด้วย นี่ครับ นี่อ่างอาบน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำ ดิวจะนอนห้องนี้นะครับวิวข้างนอกคือ สวยเปิดม่านเลยเก๋ โอ้ สวยเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราไปถ่ายรูปกันเปิดตรงนี้ด้วยเออ นี่ครับวิวชั้น3นี่เลย นี่ครับวิวชั้น3สวยมากพี่ๆใครชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะฝากกดแชร์ด้วยนะ ถือว่าดิวพาทัวร์ชั้น4ครับ อ่ะชั้น4ชั้น4ชั้น4ก็จะเป็นห้องนอน อันนี้ให้น้องเก๋กับน้องจี้กับ ทีมงานเราพักผ่อน จะมี2ห้องนอนอันนี้เป็นลิฟต์นะครับเป็นผงลิฟต์ อันนี้นี่ น้องเก๋อันนี้นะครับนะ หนูแอดมินนอนห้องแบบ อุ้ยน่ารักว่ะ แอดมินนอนห้องน่ารักว่ะเก๋ น่ารักว่ะห้องนี้ แล้วห้องนี้วิวสวยเนาะ ชั้น4วิวสวยกว่าชั้น3เยอะเลย โอ้โหเหมือนอยู่แบบ เหมือนอยู่ในทะเลอ่ะ นี่เลยครับ
พระอาทิตย์จะตกแล้วด้วย
อาจี้เปิดม่าน นี่
ลา
ไงล่ะชั้น4
ใช่
มีห้องน้ำด้วยอาเก๋เปิดห้องน้ำลูก
มี
ห้องน้ำ ห้องน้ำดู so cute มากเลยอ่ะ ห้องน้ำน่ารักมีห้องอาบน้ำ น่ารัก นี่ครับชั้น4แล้วก็มีชั้นที่ 5 เฮ้ยมีระเบียงด้วยนี่ครับ
ใช่ก็คือ ใช่
ระเบียงดูวิว
สวยดูดีดูดี
โหพี่ดูวิวสิ วิวสิ อันนี้เป็นที่พักส่วนตัวนะครับ นี่ไปชั้น 5ชั้น5จะเป็น
ป่ะ
สระว่ายน้ำ นี่ให้น้องเก๋กับน้องจี้นอนด้วยกันเหรอ
ลองแล้ว
อ๋อนอนคนละห้องอ๋อมีห้องนี้
ใช่มีห้องนี้
มีห้องนี้อันนี้ห้องจี้ ให้จี้นอนห้องนี้เออ เหมาะกับเขา
คือจะไหม
อันนี้ห้องน้องจี้นะครับ น้องจี้ก็จะนอนห้องนี้เออเปิดแอร์ทิ้งไว้ นี่เลย จีจี้ก็จะนอนห้องนี้
เป็นที่ตอนนี้ก็อยู่ห้อง
นี่ ห้องน้ำก็ใหญ่ทุกห้องเลยครับ นี่น่ารัก
แต่เขาก็คง
น่ารักอ่ะชั้น 5นะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ระบบ จากุซี่
เห็นไม่ดูยังอ่ะ
แต่ชั้น5สวย
โอ้ โห
นี่
อ๋อ
เออ ไม่จี้มาเป็นพับนะเนี่ยวันเนี้ย
ตรงนี้เอง
นี่สวยมาก
เออสวย
สวย
บ้านที่จะส่งจริงเลยเหรอ
นี่วิวสวยมาก อือหื
สระน้ำ
อ
ต้องขึ้นมาเล่น
โอ้โห
ต้องขึ้นมาเล่น
ใช่ใช่เราต้องมาเล่นตอนกลางคืน พี่ครับวิวสวยเป็นไงบ้างครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ เป็นไงบ้างวิวสวยไหม นี่
โอ้
โอ้โห อลังการ โอเคครับ จบการรีวิวที่พักคืนแรกนะครับดิวมา3 คืนพัก3ที่นะครับ ใครที่ติดตามก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ติดตามน้องนะครับ โอเคนะพี่ๆบ๊ายบายจี้ เออ